นี่มีถอดออกซะดิ
ข่าวด่วนครับผมข่าวด่วนข่าวด่วน พ่อแม่พี่น้องครับ ด่วนแบบด่วนสุดๆเลยครับ
อีกแล้วสิ
สตาร์ทบ่ติดอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ เพิ่งได้ครับ <coughs> นี่ ไฟโชว์ขึ้นทุกอย่าง แต่ว่าหมุนแล้วสตาร์ทบ่ติดครับ อืม หมุนปานใดก็สตาร์ทบ่ติด ไฟโชว์อิหยังขึ้นเบิดทุกอย่างครับ อืมแล้วก็พริบแมบๆแนวนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปจั่งใดน้อบัดนี้พัทยามื้ออื่น เรียบร้อยครับ จักสิไปแนวใดบัดนี้โอ้ยเนาะ คือเป็นแนวนี้น้อ ยามงานเอ้ยงานไปชลบุรีนี่เป็นตลอดเดะ แม่นบ่ขวัญ
งานเดี๋ยวจะได้ครับไปเป็นทั้งที่เลย
งานใดไปชลบุรีนี่
เออ มื่อนั้นก็ชลบุรี
มื้อนั้นก็ไปชลบุรีเดะเป็นแนวนี้น่ะ
เดี๋ยวมันก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวข่อยสิไปสตาร์ทเฮ้ยข่อยมันจังหวะ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องครับ ด่วนแรงครับ ข่าวนี้ นะครับผม จะ
แต่ว่ากุญแจ
นะ คันสตาร์ทบ่ติดก็สิได้พู้นละ
เออมันอยู่น้ำมือมันอยู่น้ำมือ
นะครับลองเบิ่งเอา
<laughs>
<laughs> อย่าเบรกนะมึงล่ะ
อีกแล้วนะไอ้หนู
สตาร์ทบ่ติดจังวะ เออ ไฟโชว์ขึ้นทุกอย่างนะครับขึ้นเบิดทุกอย่างแต่ว่าสตาร์ทบ่ติดพลังเงิดหลาย
เสียจีอ่ะ พี่เจ้าอย่าว่าหมอแบตเจ้ามันปกติเด้อถ้ามันขึ้นสัญญาณ
ฮะ
ขั้ว
เปิดฝากระโปรง
ขั้วขั้วหมอแบตขั้วหมอแบตมีปัญหานี่ขั้วมันบ่นั่นนี่
บ่คันมันขึ้นสัญญาณนั่นคือมันมันขึ้นเบิดมันเช็กระบบให้เบิดแล้วมันขึ้นว่าไฟมันติดเบิดทุกอัน
โอ้ถ้ามัน มันคือบ่ดับสั่น ไฟก็คือขึ้นอยู่ป่ะ
มันต้องคันสตาร์ทขึ้นปึ๊บน่ะมันสิดับลง บ่เกี่ยวกับขั้วหม้อแบต
เอาคือบ่ได้ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ข่อยเศร้าตื่นเต้นแล้วอ่ะ
เออ ถ่ายจะเข้า อ่ะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจังมาลุ้นอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสิเป็นจังไดแข่งปลาดุกปุยเอาอีกแล้วครับ
เรื่องไหนบ่ได้
งานไปชลบุรีเป็นตลอดเลยเลยสองงานเลย
แต่ยังว่าชลบุรีมีอะไรดี
เออ
ทำไมรถเราไม่อยากไปยังวะ
เออสองงานเลย เดี๋ยวจังสิ อันนี้นะครับผม
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
แม่รถสตาร์ทไม่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ติด
เฮ้ยเอาใดมาเป่า
ได้ต่อไฟต่อปลั๊กอยู่เซ
ถ้า ไปหาไดมาเป่า
ต่อปลั๊กอยู่เซเนาะบัดนี้
โอเคไปเลยแม่ออกออกหน้าเลยออกก่อนเลยคงไม่แปลงง่ายหรอก
นะครับผม เดี๋ยวจังหน่อยนะครับผมเดี๋ยวสิอัปเดตอาการให้เบิ่งอีกเทื่อนะครับผม
ก็จะหาไดมาเป่า
ด่วนแห้งครับ
ห่วย
สงสัยเครื่องพิษสตาร์ทติดสงสัยเครื่องเย็น
เพื่อไอใครเนี่ย
โอเค
<laughs>
พี่ฝนกับใจเอาครับ
โอ้ ยครับผมได้อัปเดตในเมืองอีกเทื่อนะครับผมคลิปนี้นะครับ
ดีบายครับ
ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฟลุ๊คพงศธร
ขี่มากกันสตาร์ทปืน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 ครับไม่เหยียบแปดสิบเปียบเจ็ดร้อยเศร้ากับมาหัวใจ
Official ด้วยเลยกันนะครับ สวัสดีครับ
แท็กซี่
หนูว่าเขาสินั่งแท็กซี่กลับ โอ้บ่บ่อยากให้จอด
ไอ้บอบอบอ